สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เราจะมาเฮ็ดน้ำแจ่วฮ้อนกินนะคะ ผสมน้ำกับพี่น้อง อ่าก่อนอื่นเราก็ ผสมน้ำลองเบิ่งนะคะ ว่าเฮามักข้นมักเค็มมักอ่าหลายส่ำใดนะคะเอาผสมน้ำเข้าไปนะคะ
เคล็ดลับวิธีการทำให้อร่อยนะครับ อย่าลืมน้ำกระเทียมดอง
แล้วก็ แล้วก็ใส่
และ รสดี
อ่าสมุนไพรค่ะพี่น้องข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไป
โจเอาอันทับพี่มานะ
แล้วก็ อันนี้คือ ต้น โหระพาค่ะพี่น้องให้เป็นน้ำซุปโอ้เอาออก้
โอ ย มันกระบวนเนาะ
เอาออกแค่นี้ ยางไม่แย่ยางไหม
ก็สิเอาเฮ็ดหยัง อีคู่ใหญ่
ส่วนอ่าหมูค่ะพี่น้องมักใส่ไข่นะคะ ค่ะเอาผักลงไปเลยนะจ๊ะ
มื้อนี้กินแต่ผักบ่มีเนื้อ
เดี๋ยวมันยังสิมี มีแต่หมูแต่ว่ามีเนี่ยป่ะ
เป็นอย่างนั้น
มีแต่หมูเน่า
ลงอีกพักนั่นกินผู้เดียวบ่คะ
เส้นเด้
บ่มีเส้น บ่กินเส้นกับไผ บ่มีกรอบ มีเหลือง ผักลงค่ะ จากนั้นเราจะเอาหมูลง นี่ครับพี่น้องใส่ประมาณครึ่งหนึ่งก่อนนะคะกับน้ำผสม เริ่มเดือดแล้วค่ะซิม ซิมน้ำนะคะ อืม ได้แล้ว เอาเนื้อลงไปเลยค่ะ หม้อเขาหอมหอนแล้ว
พอแล้ว
สูตรเขาอย่าไปเถียง
ว้าวเดือดแล้วเอาคน
อยู่ใส่อะถ้วยน้ำจิ้มคือบอกมา
ถุงไฟถุงมันโหลดที่โหลด นี่ครับพี่น้องหอมหวนหวน
หอมกันโหระพาจ้า
หอมกันโหระพา ซีมึงดู
แซ่บอยู่แหละถ้ามีปลาแดงด้วย
ตักออกมา อุ้ยก็มีแต่เครื่องค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง สุกแล้วค่ะ จะว่าจัว อืม
แซ่บ
เห็นหน้าฟิวฟิวเด้อ
เอามาหยังกินดู
อี
เอาให้
อีโจรมากินงู
กินแล้วมันเหม็นเนาะเขาไม่ให้กินตัว
อืม ใส่ซองค่ะ <laughs> ไฟดับพี่น้อง Happy birthday to you ไอ้สิมาเตอร์ไผ่หยังคะไฟมาดับ มือตื้อๆเลย เป็นน้ำใส่หมอโอ้ย
เปิดสุเทียมคือบ่ดับ
มันไปมันไปเวียบแมันวะ
อืม
นั่น
บ่ได้เปิดสุเทียมก็บ่ได้ เว็บสุเทียมก็บ่ได้
ทั้งทอดทัด
โอ๊ะ เอาไป
อืมก็สิสดโพดดอกเสียง ไฟดับค่ะพี่น้อง เอ๊ะหนู ทำอะไรคะ เด็กๆ อลิสอลิส อืมอืม อืมอืม อืมเก่งแท้ ลงไปหม้อที่สองค่ะ รอบที่สามค่ะพี่น้อง หมดเลยรอบนี้
ลูก
อ่าพี่น้องคะ แซ่บ พี่น้องไปลองนะคะผู้ใดซื้อแล้วไปลองซิมเบิ่งนะคะพี่น้องคะผู้ใดมักเค็มมักข้นมักจืดมักจางก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ หรือว่ามักเข้มข้นกะ คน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 แล้วก็เทลงหมดเลยค่ะแต่ว่าอันนี้มันบ่ได้เทหมดนะคะเพราะว่า มันข้นโพดนะคะหม้อที่สามค่ะพี่น้องค่ะ
นัวลูก
อย่าลืมน้ำกระเทียมดองใส่น้ำด้วยค่ะพี่น้อง น้ำกระเทียมดองแล้วก็ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เอาเห็ดเป็นน้ำซุปลงไปเลยค่ะล่อให้มันเดือดแล้วก็เอาเอาผักใส่แล้วก็ เอาหมูมาลงนะคะ ตามความชอบของพี่น้องเลยนะคะ ลองค่ะพี่น้องผู้ใดพ่อในลองต้องลองค่ะ ขอบคุณพี่น้องนะคะที่ซื้อไปแล้วนะคะที่สนับสนุน เกี๊ยวบองเอ้ยเกี๊ยวฮ้อน กระปุกละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เฮาสิแถมน้ำจิ้มให้พร้อมพี่น้องน้ำจิ้ม อ่าสิเป็นรสชาติ ขมนิดนึงค่ะก็มี สิเอาขมบ่หรือสิเอาแบบใดกะกะสั่งได้ค่ะเพราะว่า กินได้ทั้งเนื้อกินได้ทั้งหมูนะคะพี่น้องค่ะ สามารถกินได้ทั้งสองชนิดนะคะ มีเห็ดเก่าเห็ดไตแต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้มีเห็ดค่ะ
กินให้มาได้บ่ กินมาหน่อยได้บ่
เนื้อแบบนั้นบ่ได้ค่ะ เป็นลิขสิทธิ์ค่ะ
กินท้องมา
เผ็ด อิ่มไปจั่ว
นี่ล่ะ
อิ่มแล้วบาดหนาคือเหลี่ยมได้ใจดี <laughs> อันนี้คือเห็ดจังสนะ
อันนี้ต้มให้ม้าหมู
โอ้เปิดเบิ่งดู
คนกินผัก
เปิดเบิ่งดู
คนกินผักแต่ว่าหมากินซีด
อ้าพี่น้องอิ่มแล้วจนว่าต้มให้มา
เกมเมอร์นี่
อะไรคะ <laughs> อ้าพี่น้องคะสิพาอีกเบิ่งอันหนึง สุดเลี้ยงในตำนานใส่ดูดู สุดเลี้ยงในตำนานค่ะพระเอกเก๋ไก่สอนแต่สมัยแต่กี้นะพี่น้องเบิ่งหน้า กับเบิ่ง <laughs>
เก่งอยู่แล้ว
อ้าพี่น้อง
เก่งแล้วหนึ่ง
พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งหน้าหน้าแท้ได้อค่ะนี่ อันนี้อันนี้ศัลยกรรมมาแล้วจักรอบนี่หนูหาหน้าเบิ่งดู
บ้า
ไอ้พี่น้องเบิ่งแน่
นี่ศัลยกรรมแล้ว
ว้าพี่น้องแตกต่างกันบ่คะนี่ เบิ่งดู <laughs> ความแตกต่างของนางนะคะ โอ้ยเนาะ <laughs> วันไอ้กับน้อง <laughs> พี่แม่อันเงยหน้ากินน้ำบ่ได้มันสิเห็นรูปนี้ก็หัวสักตายอยู่พี่น้องสมัยแต่กี้นางอันอัน <laughs> ผู้ใดเห็นผู้ใดก็หัวเนาะ <laughs> ไว้หัวได้ติ มันก็แต่อยากหัวอีหลี
อืมเพิ่นกินหน้าแท้คือเธอเนาะหญิง
เอาจะกันหน้าสดหน้าแท้เนาะ มาค่ะอิ่มแล้วเมียนผ้าขาว สิได้มาย้อมผมต่อ วันนี้เราจะมาทำสีผมสี บรอนซ์นะคะ กินอิ่มแล้วก็เอาปิดลวดมันสุกแล้วนั่นน่ะ
ให้มันสุกๆตัวโนหมาเนี่ยว่าเป็นคนเด่น
เออ อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง เฮ็ดหยังนั่น เฮ็ดสกีเพลงบ่
ตาเพลงหยัง
ส่วนทางนี้ก็ <laughs> ย้อมผมค่ะพี่น้อง
สุปตาเพลงหยัง
เพลงเรียกเพลงสะ
เพลงเร็ว
เอาใส่สีดำสีน้ำตาล
มันก็เฒ่าตัวมันสูง
อ๋อก็บ่ได้ว่าเจ้าของหนุ่มไปหนาเด้ล่ะ ก็ว่าเจ้าของเฒ่าอยู่หนู รับสามแล้ว
หลักสามไม่แก่เห็นอ้ำไหมอ้ำสี่สิบแล้ว
เอาอันนั้นเขาก็เรียกศัลยกรรม
เขาประเหตุ
อันนี้เราไม่ได้ใส่ อันนี้เราใส่ใส่หัวไป
ไสยศาสตร์
เอาเน้นโคนเน้นโคน แสบตา เน้นมองนี่แล้วมันหลาย ค่ะพี่น้องคะฮอดเวลาแล้วเฮาสิไปล้างหัวออกนะคะพี่น้อง
ไปปฏิบัติสรุป
เบิ่ง <laughs> เหลือบักหลายผมนิดหน่อยนึง นะคะ เดี๋ยวเฮาสิไปล้างหัวก่อนค่ะพี่น้องมันเริ่มอ่ากินหลายแล้วหน้าผากกระดำแล้ว ทุนไม่เยอะเราต้องทำเองนะคะ สีน้ำตาลค่ะ ป้าโจไปส่งเนี่ย เจ๊งไปส่งบ่ โอเคค่ะพี่น้องขออนุญาตไปล้างหัวก่อนนะคะ